สวัสดีค่ะพ่อนี่ค่ะ
สวัสดีครับพ่อนี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อนี่ค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะของงวดนี้ค่ะได้ยินว่าคุณพ่อนี่ ฝันอยู่บ่คะคุณพ่อหรือจังได
บ่ฝันเป็นเลขคำนวณ
คุณพ่อมีแนวทางที่ดีมาฝาก
งวด
มีแนว
FC เนาะครับเนาะครับ
นี้
แม่น
เป็นเลขคำนวณค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ คุณพ่อได้ตัวใดนอ
เพราะว่าเลขคำนวณของพ่อสิบ่ค่อยคือหมู่ปานใด
ครับ
ค่ะ
ก็คืองวดบางหันนี่ที่ปล่อยไปก็ให้เขาไป3ตัวนั่นล่ะก็93กับ53เนาะก็ไผมักตัวใดก็จับใส่กันเอา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็มีหางเดียวคือเก่า
ครับตัวไหนคุณพ่อ
มานี่เลขงวดนี้มันมี304
304
แม่น ก็คือวิ่ง4วิ่ง3วิ่ง0ถ้าคือซื้อเต็งโตดได้คือว่า
ครับ
ถ้ามีตัวใดเสียบได้ก็ให้หามาเสียบแต่ว่า ในเลขที่ว่าเขาคำนวณมาแล้วว่าตัวใดมาแรงก็เสียบใส่ได้
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าคือตัวนี้เลขสูตรของพ่อนี่นี่คือของผมเองนี่คือ ผมคำนวณมาหลายปีแล้วมันคำนวณได้แต่ตัวเดียวแต่ว่านี่มาเฮ็ดไปเฮ็ดมา
ครับ
เป็นปี2ปีก็เลย หาตัวเสียบใส่ได้
ครับ
หาวิธีการแบบว่า ให้มันพลาดหน่อยที่สุดจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
คือว่า บานนี้มันสิเป็นแนวทางคือเลข3ตัวตรง
สามตัว
แม่น คือใน3ตัวตรงนี่ก็คือ403 304ถ้าวิ่ง
สี่
403 304คุณพ่อให้มา
แม่นถ้าวิ่งก็คือมักตัวใดก็คือวิ่งเลย
ครับ
ในหันน่ะ
ในหันเนี่ยใน 3ตัว
ในสามตัวนี่
คือว่าวิ่งได้เบิดทุกตัว
ครับ
ค่ะ
แต่คืองวดบางหันนี่มันก็มาทั้ง3ตัวเนาะ
ครับ
มันก็มา395เนาะ
ค่ะ
ครับ
93 53ก็จับขวดใส่กันอยู่ดอกแต่ว่าคือว่าแล้วมันเป็นคลิปแรกใหม่ๆมันยังบ่ทันได้อันนี้ปานใด
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็ คือว่าปล่อยเลขหางเดียวคือว่างวดแต่ละงวดคือเลขหางเดียวยังบ่มีหลายตัว
ครับ
ค่ะ
งวดนี้มา304บ่คุณพ่อ
แม่น
304นี่
304 403
ครับ
คุณพ่อให้มา
แม่น
ถ้ามักตรงๆเลยกับ403หรือ304กลับหน้ากลับหลังเอาภายใน 3ตัวเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นครับ
แต่ว่าถ้ามักตัวอื่นก็จับ จะเอา0เอา3เอา4ไปจับใส่ก็ได้
ครับ
ก็แล้วแต่มักเนาะครับเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นให้มา3ตัว
แล้วแต่มัก
วิ่งก็วิ่งเลยภายในสามตัวแม่นบ่คะ
แม่น
ครับ
วิ่งเลย
หรือจะเอา 3ตัวนี่เป็นชุดเดียวกันไปเลย
อืม
เป็นชุดเดียวกันไปเลยครับ
หรือสิตัดเลนก็ได้แม่นบ่คุณพ่อ
ตัดเลนก็ได้
อืม ค่ะ
คือว่า3กับ4มันมาแล้วที่มาแรงแห้งที่สุดก็คือ 0คือว่า
ครับ ครับ
เลขนี่มันไปไปมาๆแบบเก่าๆนะ
ครับ
เพราะว่า
คิดว่างวดนี้จังได้ก็มีศูนย์แม่นบ่คุณพ่อ
ศูนย์นี่มาแน่นอนศูนย์
แต่สิมาบนหรือล่างเท่านั้น
แม่น
อืม
แต่ส่วนมากถามมันมามันสิมาตรงๆเลยเลย04 03ตรงๆเลย
คือ 3ตัวนี้มานี่คือเขาจำเต็มๆจังๆเลย
อืม
เต็มๆเลยเขาเต็มเลย
ค่ะ
ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางของพ่อนี่ของเฮาครับ ก็ให้ FC เอาไปลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ไปลองไปเสี่ยงไปเรียนมา
งวดที่ผ่านมาก็ จัดเต็มๆเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ก็ตัดเหรียญครับผม
ค่ะ คุณพ่อรอบนี้เป็นเลขสัญจรคุณพ่อ
นี่แหละเป็นเลขสัญจรนี่แหละแต่เลขสัญจรนี่มันจะเป็นเลขบ่นิ่งเด้อยาก
ครับ ครับ
แต่ว่า ให้ซื้อตรงกับเหรียญเลขวิ่งไว้
ครับ
อืม
คือว่าเน้นๆก็คือ0กับ4
ครับคุณพ่อให้มา0กับ4
ค่ะ
แม่น คือ0กับ4นี่คือวิ่งการันตีได้เลยนะแบบว่าทั้งบนทั้งล่างสินะ
ครับ
มาแท้100%
คือถ้าวิ่ง0กับ4เนี่ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งเอาไปวิ่งนี่คือเป๊ะเป๊ะ
แม่น
แน่นอน
มั่นใจบ่คุณพ่อ
ครับ
มั่นใจ
อืม
นี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนี่เนาะครับเนาะเพิ่นมั่นใจครับผมคลิปนี้เพราะว่างวดที่ผ่านมากับเขาจังๆของคุณพ่ออยู่นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีหยังแหละก็มีแค่นี้แหละก็ว่าเลขคำนวณมันก็บ่คือเลขฝันเนาะมันก็แต่ละงวดคือออกมาก็คือคำนวณไว้แหละก็คือเหรียญอย่างเดียว
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าเหรียญหนักเหรียญจากหน่อยไปหาหลายหาทุนซะก่อน
ครับผมครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุนเฮามันบ่หลาย
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางของคุณพ่อค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะบ่ต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับผมสำหรับ แนวทางของพ่อนี่ของเฮาในคลิปนี้เนาะครับเนาะเปิดกระไหมา043ตัดเหรียญกลับหน้ากลับหลังเนาะครับเนาะเพราะว่า เป็นเลขคำนวณครับผมมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปตัวนั้นแต่ว่า0กับ4นี่คุณพ่อเพิ่นมั่นใจแห้งถ้าเหรียญตัวเดียวก็คือ0กับ4เอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับผมเขาแน่นอนเพิ่นว่าครับ แนวทางของคุณพ่อในคลิปนี้ก็ฝาก FC เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะบ่แน่ครับผมอาจจะมาทั้ง3ตัวก็ได้ครับผม043หรือว่าจะเป็น034นะครับเนาะคุณพ่อกลับหน้ากลับหลังครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อนี่หลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าสูตรคำนวณ เลขคำนวณให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับพ่อนี่เบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อนี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ ที่พ่อนี่เพิ่นให้มาค่ะพ่อนี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ403 403 เป็นเลขคำนวณ บวกเลขวิ่งเนาะค่ะ ให้ตัดเลนนำเพิ่นว่าค่ะ 4004 0330 เนาะค่ะ หรือว่า 34ค่ะ ตัดแล้วก็กลับนำเนาะค่ะ ส่วนเลขวิ่งค่ะ ถ้าสีวิ่งเพิ่นว่างวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่1มีนาคม 2567 ถ้าท่านผู้ชมอยากวิ่ง ให้วิ่ง4กับ0เพิ่นว่าค่ะ4กับ0นี่บ่พลาดเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข สูตรคำนวณเนาะค่ะ ของพ่อนี่ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อนี่เบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 ค่ะ ค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดนำกลับนำหมุนนำค่ะ หรือว่าสีตรงๆเนาะค่ะ 403 304 เนาะค่ะ 043 ก็ได้ค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อนี่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ